ตอนที่ฉันจะคิดดูทำเป็นเล่นเบอร์ใหญ่ขึ้นเสียงใส่หน้านี่พร้อมกับคำพูดคมคมเอาไว้คมฝ่ายฉันจะบอกว่ากล้าสาบานต่อหน้าฟ้าหน้าดินสรุปเขากลายเป็นแฟนใหม่เอาซะฉันเบรกแทบหน้าถึงตอนแรกแทบไม่เชื่อในสายตาเห็นเราอยู่
อ่าสวัสดีนะคะเด็กๆนะคะอ่าสวัสดีคลิปแรกของช่วงปิดภาคเรียน โควิด <laughs> ใช้คำว่าปิดภาคเรียนโควิดเนาะจากงานกลุ่มที่เราเคยได้สั่งไปแล้วนะคะ ครูก็จะบอกว่าจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนเนาะงานในวิชานี้ เพราะว่าไม่งั้นน่ะนักเรียนจะทำงานไม่เสร็จแน่นอนนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจไปเนาะไม่ต้องเสียดายว่างานเราจะ อุตส่าห์คิดไว้แล้วเนาะถ้าเปิดใหม่มีโอกาสที่จะมีเวลาที่จะทำนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ทำเพิ่มเติมเนาะแต่ตอนนี้ลองตัดต่อคลิปง่ายๆสักคลิปหนึ่งก่อนนะคะ ครูขอปรับเปลี่ยนเป็น เป็นคลิปของอ่าการแนะนำตัวนะคะ แนะนำคลิปส่วนตัวของตัวเองละกันนะคะอ่าเดี๋ยวจะให้ดูใบงานก่อน นะคะ ว่าใบงานจะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้นักเรียนตัดต่อคลิปแนะนำตัวเองนะคะ ใช้เวลาไม่เกินสองนาที โดยใช้โปรแกรมใดในการตัดต่อก็ได้นะคะ นักเรียนจะถนัดถ่ายคลิปมาแล้วก็มีการตัดต่อนะคะ ใส่เอฟเฟกต์ใส่ตัวหนังสือ ใส่เพลงประกอบแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นการ ทำคลิปแนะนำตัวในโปรแกรม TikTok นะคะ หรือโปรแกรมวิดีโออื่นๆก็ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นให้นักเรียนนะคะส่ง คลิปวิดีโอลงในอัลบั้มส่วนตัวของนักเรียนในกลุ่มนะคะ นักเรียนส่งในกลุ่มของนักเรียนเลยนะคะ ไม่ได้เผยแพร่ที่ไหนเนาะ ภายในวันที่ ยี่สิบ แล้วเราจะมีการคัดเลือกคลิปนะคะ ที่ดีที่สุดฮาที่สุดหรือน่ารักที่สุดจากการโหวตของเพื่อนๆในกลุ่มห้องแหละ ครูมีรางวัลให้ทั้งหมด สาม รางวัลด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนไปลองคิดนะคะ storyboard นะคะ หรือหรือแนวทางการแนะนำตัวของตัวเองมา ส่วนด้านบนนี้นะคะ เป็นแนวทางว่าถ้าแนะนำตัวไม่รู้จะแนะนำตัวแบบไหนเรื่องอะไร ก็ตัวอย่างแนะนำตัวแบบข้างต้นนี้แล้วกันนะคะ
จำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าต้องเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่จะน่า
อ่า ทีนี้ครูก็จะมีตัวอย่างของคลิปแนะนำตัวนะคะที่ อ่าเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่เขาเคยทำมาแล้วนะคะอันนี้เป็นคลิปในอินเทอร์เน็ตนะคะ คลิปแนะนำตัวในอินเทอร์เน็ต เนาะ อ่ะดูนะคะอันนี้ นะคะ อ้าว วิดีโอแนะนำตัวอันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูไปก่อน
어디선가 날 부르는데
นะคะนี่มีการใส่ตัวหนังสือ
혹 시 그 대 일까
มีการแทรกตัวหนังสือนะคะเขียนสคริปต์
괜 히 설 레이 잖아.
ในการแนะนำตัวใส่เอฟเฟกต์
난 사실
นะคะ
오늘도 또 그대 생각에 숨겨둔 내
ประมาณนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อปุยค่ะ นางสาวณชินานันตันแห่ อายุ สิบแปด ปี ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเมืองลีประชาสามัคคี จังหวัดน่าน
나 먼저
ค่ะสำหรับงานอดิเรกของดิฉันนะคะ ดิฉันเป็นคนชอบถ่ายรูปค่ะ เพราะการถ่ายรูปทำให้ดิฉันมีความสุขและสนุกไปกับมัน ทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆ ได้เห็นถึงรอยยิ้ม การหัวเราะ หรือแม้แต่ความเศร้าของผู้คนในรูปค่ะ ดิฉันอยากทำงานเป็นมัคคุเทศก์ค่ะ เพราะเราได้เรียนรู้ในหลาย ๆ ภาษา หลาย ๆ วัฒนธรรม ได้เรียนรู้การพบปะผู้คน
อ่ะอันนี้ใส่
และดิฉันอยากจะเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีของไทย
ตัวหนังสือใส่ เอฟเฟกต์ตัวการ์ตูนลงไปนะคะในงาน
ให้กับชาวต่างชาติได้รู้ว่า
อันนี้เป็น
ประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
อันนี้เป็นคลิปของพี่ม หก นะคะ ที่ทำวิดีโอแนะนำตัวเพื่อที่จะ อ่าเป็น ตัวคัดเลือกเข้าเรียนต่อมหาลัยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถ้านักเรียนฝึกไว้นักเรียนทำคลิปแบบนี้บ่อยๆนะคะ
ค่ะสำหรับ
นักเรียนก็จะได้มีประสบการณ์
คติพุทธของดิฉันนะคะ
เนาะ ในการทำคลิปแนะนำตัว เพราะว่าอีกหน่อยนะคะครูว่าการไปสอบสัมภาษณ์หรือการไปแนะนำตัว ใน ในสถาบันอาจจะน้อยลงนะคะ อาจจะเป็นการทำวิดีโอคลิปแนะนำตัวแบบนี้แหละ เพื่อให้รู้ดูความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็เทคโนโลยีของนักเรียนด้วยนะคะ
ถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณกำลังทำในวันนี้ เป็นการทำให้คุณเข้าใกล้กับสิ่งที่คุณต้องการเป็นในวันพรุ่งนี้หรือยัง สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเนี่ยนะคะ การหลักการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นส่วนใหญ่ก็ที่จำเป็นจะต้องมีเลยก็คือการเปิดหัวและการปิดท้ายนะคะ การเปิดหัวเนี่ยก็คือเพื่อดึงดูดความสนใจนะคะ หรือเป็นการเข้าเรื่องนั่นเองนะคะ อย่างอันเนี้ยนะคะ ต้องมี storyboard มีสคริปต์นะคะ มีการคิดวางแผนไว้ก่อนแม้แต่แม้แต่ว่ามันเป็นการ ทำคลิปแนะนำตัวสั้นๆก็เถอะเนาะ แล้วพอช่วงสุดท้ายนะคะ ก็คือช่วงปิด นะคะ เราจะเรียกช่วงปิดว่าเครดิตนะคะ เครดิตตัวนี้คือให้เป็นเหมือนนะคะ เบอร์โทรติดต่อนักแสดงผู้แสดงหรือผู้ติดต่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนใหญ่คลิปส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็น คลิปสั้นๆ หรือการแนะนำอ่าหรือการทำหนังสั้นนะคะ ก็จะต้องมีเรื่องของเครดิตท้ายคลิปนะคะอ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ
กลางเกาหลี
ที่เป็นคลิปแนะนำตัวที่อยากให้นักเรียนลองดู นะคะอ่ะตัวนี้ นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขออภัยอาจารย์ด้วยนะครับ
อันนี้ครูชอบ
ที่ผมพูดภาษาไทยไม่แข็งแรง พูดภาษาไทยไม่ชัดนะครับ
นะคะ
ผมชื่อนายอิสมาเอลละราเมนะครับ อยู่ชั้นมัธยมปีที่ห้าทับห้านะครับ
อ่ะ
เลขที่
เห็นไหมคะ
สามสิบสาม ครับ
เด็กๆมห้าก็เริ่มทำคลิปแนะนำตัวแล้ว
ผมเกิดวันที่สี่เดือนมีนา
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับอายุ
ไม่ใช่แค่เราให้ทำนะไม่ใช่แค่ครูให้ทำนะ
สิบแปดปีผมมีพี่น้อง สี่ คนมีพี่สาวพี่ชายมีน้องชาย
เนาะส่วนใหญ่ต้องทำอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ผม ผมเป็นคนที่สามนะครับ งานอดิเรกของผมนะครับ ผมเป็นคนชอบตัดต่อคลิปอะไรแบบนี้นะครับ
เรียน อย่าลืมเรื่องของ
เวลามีคลิปอะไร
หนังสือคำภาษาไทยใช้ให้ถูกด้วยนะคะ
อ่าเป็นเกมหรือว่าเป็นเป็นคลิปที่ผมถ่ายนะครับ ผมก็จะมาตัดต่อนะครับ แล้วก็ความฝันที่ผมอยากเป็นนะครับอยากเป็น
จะมีใส่เอฟเฟกต์เสียง
ยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็
อ่า เอฟเฟกต์ตัวหนังสือเนาะ
บ้านเกิดของผมนะครับ ผมอยู่ที่ตำบลบาเจาะ อำเภอบานังสตา ผมดีใจมากที่ได้เรียนโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิแรงบันดาลใจของผมอ๋อ อะไรอีกอะ
อ่ะเห็นไหมอันนี้ก็เป็นการตัดต่อเนาะ
แรงบันดาลใจของผมอ๋อก็คือผมดีใจมากที่ได้เรียนโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิ
ฉากหลังคนละฉาก จริงๆนักเรียน
เพราะว่าผมฝันผมอยากเรียน
อ่าเวลาตัดต่อคลิปนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องอัดคลิปทีเดียวยาวๆ สงสารเขา <laughs> นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องอัดคลิปทีเดียวยาวๆ
เอง
นักเรียนอัดเป็นช็อตช็อตช็อตเพื่อสะดวกแก่การแก้ไข เพราะว่าถ้านักเรียนอัดคลิปยาวแนะนำนะคะ ถ้านักเรียนอัดคลิปยาวเนี่ย พอเราไปพูดสะดุดหรือพูดผิดในส่วนไหนเนี่ย เท่ากับนักเรียนต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด เนาะ อย่างที่ครูเคยให้นักเรียนทำ storyboard นักเรียนทำเป็นช็อตสั้นๆ ช็อตหนึ่งอาจจะแค่ไม่ถึงวินาที ห้า วิ สิบ วิ แปด วิ อะไรก็ได้ แต่พอทำเป็นช็อตสั้นๆ สั้นๆ สั้นๆ แล้วเนี่ย หากมันเกิดผิดพลาดที่ช็อตไหน เราจะสามารถแก้ไขเฉพาะช็อตนั้นได้ทันที เราไม่ต้องแก้ไขใหม่ทั้งคลิปเนาะ เพราะนั้นเลยอยากให้นักเรียนทำเป็น คลิปสั้นๆ แล้วค่อยนำมาตัดต่อทีหลังนะคะ
ไม่ใช่ว่าพ่อแม่มาบังคับผมให้มาเรียนที่นี่ แต่ผมตั้งใจหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อ่า นะคะ
สวัสดีครับวันนี้
เป็นการปิดคลิป อันนี้สองคลิปที่ใช้การตัดต่อนะคะ โดยโปรแกรมตัดต่อทั่วๆไป อีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นแนะนำตัว นักเรียนอาจจะใช้โปรแกรมที่นักเรียนถนัด อย่างเช่นพวก TikTok หรือพวก อ่า อัดวิดีโอที่มันมีเอฟเฟกต์อยู่แล้วได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวลองดูตัวอย่างคลิป TikTok อันนี้ อันนี้นะคะจะเป็น
ใจดำกับ
พี่ได้ไหม
อันนี้จะเป็นลักษณะของ
ความรู้สึกนี้มีแค่เธอแล้ว พี่ก็อยากจะบอกให้หนูได้รู้
อ่ะอันนี้จะเป็นลักษณะของการเอาภาพนิ่งมามาเรียงต่อกัน หรือที่เราเรียกว่าการทำ Presentation เนาะแต่จะใส่ข้อมูลที่เป็นชื่อนะคะ เป็นตัวหนังสือลงไปด้วย แบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ใครจะถนัดที่ทำเป็นลักษณะ Presentation นะคะ เอามาตัดต่อแบบนี้ก็ได้นะคะ
ว่าคนหน้าตาอย่างพี่นั้นไม่ใช่คนที่แม่งเจ้าชู้ไม่ใช่คนที่แม่งนั้นเอาแต่มองการงานไม่เคยจะทำไม่ใช่นิสัยของพี่นะน้องน้องเธออย่าใจร้ายเธออย่าใจดำกับพี่ได้ไหมความรู้สึกนี้มีแค่เธอแล้ว พี่ก็อยากจะบอกให้หนู
เนาะอีกอันนึงนะคะอ่ะมาลองดูอันนี้กัน นี้เป็นลักษณะของข้อความขึ้นมาก่อนนะคะ <laughs> ไม่เป็นรูปเออ ทำลักษณะนี้อาจจะได้โหวตเยอะก็ได้ ไม่ต้องเกินกันไปนะคะ ชายรักชายดูด้วย ค่ะ สาวกรี๊ด กรี๊ดแล้ว นะคะ แต่อยากให้ยาวกว่านี้ อยากให้ยาวกว่านี้หน่อยหนึ่งนะคะ จะได้รู้ข้อมูลมากกว่านี้เนาะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ
หนูได้รู้
จะเป็นแนวนี้ก็ได้ ชวนเพื่อนพี่น้อง ทำคนเดียวอาจจะเขินอาจจะอายนะคะ ชวนญาติพี่น้องเพื่อนเพื่อนมาทำด้วยกันนะ คะ
This speech is my recital. I think it's very vital to rock.
ครู จะต้องทำเป็นตัวอย่างไหมเนี่ย
Around. That's right. On time. It's tricky. It's tight. Here we go. It's tricky to rock around, to rock around. That's right. On time. It's tricky. It's tricky. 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 It's tricky to rock around, to rock around.
อย่าง น้อยๆถ้า
That's right. On time. It's tricky.
ถ้าทำใน TikTok ขอสัก หกสิบ วิหรือ หนึ่ง นาทีขึ้นไปเนาะ นะคะ ไม่งั้น อ่า มันจะได้ข้อมูลน้อยนะคะ อ้าว ชมตัวอย่างกันไปแล้วเนาะ สำหรับ สำหรับการทำคลิปแนะนำตัวสั้นๆนะคะ ก็อยากให้นักเรียนไปทดลองทำ นะคะ อยากให้นักเรียนลองไปทดลองทำคลิปแนะนำตัวของตัวเองมานะคะ คลิปแรกอาจจะสะดุดกระตุกกระตักบ้างนะคะ อ่า ยังไม่ราบรื่นบ้างเนาะ ก็ค่อยๆทยอยทำกันไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูคำสั่งอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเนาะ แต่เดี๋ยวครูจะ ส่งเข้าไปในกลุ่มห้องเรียนอยู่แล้วนะคะ ว่านักเรียนจะต้องทำอะไรบ้าง นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนอย่าลืมว่า อ่า เข้าไปในเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ มันจะมี งานในแต่ละวิชาที่จะให้นักเรียนเข้าไปทำเนาะ นักเรียนก็ไปติดตามทำงานต่างๆให้ครบนะคะ นอกจากในกลุ่มส่วนตัวหรือที่คุณครูเขาสั่งส่วนตัวแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันเรียนมากๆ ดูแลรักษาตัวเองนะคะ อยู่ในที่ปลอดภัย ใครที่ทำงานพิเศษข้างนอก ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เป็นห่วงนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ